KS พวกกู KS เคยแพ้แต่กูไม่ท้อเคยล้มแต่ไม่เคยร้องกูไม่เคยท้อกูไม่เคยยอมและพวกกูแค่
ถึง KSOC ทุกท่าน คลิปวิดีโอต่อจากนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลมอาจไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชน ซึ่งอาจทำให้เกิดวีรกรรมการลอกเลียนแบบได้ เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ หากผู้ใหญ่แนะนำแล้วไปชมกันเลย
กูขอคนสุดท้ายนะข้างล่างสุด ไม่รู้เห็นแชทพิมพ์มาแกะ นามสกุลดังด้วย เอาดี ตัวปันนามสกุลดังเหรอ กูว่าโดนแย่งค่าหมดแน่เลยวันเนี้ยน่าจะได้ค่าน้อยผมว่า ไอสัตว์ไอ้ยาหมอ FC ดิ <laughs> หมอเอาดีเนาะ มาวัดวากันไป วัดวาอารามกันไปถูกไหมล่ะ วัดวาอารามกันไปน้อง ในไลน์ วัดวาอารามกันไปตีมันเน้นกูอีก มันเน้นหัวกูอีกไอ้เหี้ย ไอ้ผมไม่ได้ใส่หน้ากาก ชิบหายละแม่งจำผมได้ อ้าวค้างปะเนี่ย โอ้10 วิโอเค มันนานกว่าเดิมปะวะปกติมัน เร็วกว่านี้ปะ ล็อกเป่ากูอีกเนี่ยดูทรงมาวัดเนี่ยวิ่งมาวัดกับกูอะทรงมึง
เอาของใส่ช่องเอาของใส่ช่อง
ดูออกเลยทรงนี้ คิวอ่ะพี่คิวใช่ไหมสัตว์
ไอเลือกด้วยไอลุกอ่ะเอา
โอเค
ลุกเอาเกาะให้เพื่อนดิลุก
พี่คิวเอากล่องผมไป
ครับ
แยกกันไปซ้ายกับขวาลุกสองตัว
มาซ้ายมาซ้ายกล้วยมา
โอเค เดี๋ยวไม่เอกไอ้ก้าวเดี๋ยวเข้าวอตลอดนะ ห้ามพลาดเลยเข้าวอตลอดเดี๋ยวพี่จะสื่อสารตลอด
ตลอด
ได้
ได้ใครเอาเกาะให้ผม
เฮ้ยตายเข้าวอตายอย่าลืมเข้าวอตลอด
ให้วิ่งขึ้นเนินเลยไหม
ออกซ้ายออกซ้ายออกซ้าย
ได้
ออกซ้าย
ตายอย่าลืมเข้าวอตลอดนะตายอย่าลืมเข้าวอตลอด
เกาะ
เขาจริงไง
เยอะสื่อสาร
มี60ตัวพอปะวะผมว่าผมปัดเกิน
สื่อสารกันเยอะสื่อสารกัน
ปืนมาก่อน น้อง จะยิงกู
วิ่งไวจัง
หมอผู้หญิงชัวร์ถ้าวิ่งงี้ ตัวนี้
น่าเชื่อหมอ
พี่เอกเอาผมไปไหมหรือไง
หมอวิ่งไวจัง หมอวิ่งไวจังเลยอ่ะ
เรียกอยู่ไหนวะ
ไปโดนกูโยก โดนกูโยก ทำไม
อยู่ข้างบนเขาอยู่ขวาตัว
เอายัง
มึงว้าไปซ้ายบ้านเขาแล้วลงมาหลอกได้
พี่ซัมเมอร์เจอคิงบอกผมด้วยนะ
เลย
ได้ครับได้
ขอปะหน้ากากลิง
ไอ้เหี้ย โดนกูแบทริก
ใช่แล้วพี่ผมว่า
ไม่นะไมอามี่ก็ลิงเหมือนกันนะ
มันมียิงซ้ายบนนั่นหน่อยดิมายิงขวาบนนั่นหน่อยดิ
ไม่ได้หรอก20,000เพราะมันบวกช้าถ้าบวกเร็วกว่านี้เลยได้
แม่ยิงขวาบนนั่นหน่อยได้ปะ
โดนยิงนะโดนยิงโดนยิงโดนยิง
น่าจะหมอน่าจะหมอน่าจะหมอ
เอ้ยเขาหันไปยิงเพื่อนเราข้างหลังอ่ะ
พี่เมฆ
พี่ชอบเฮ้ยเขาขึ้นไปเลยข้างบนอ่ะเอาปะ
ผมโดนนะผมโดนพี่เมฆโดน
เราเล่นแบบเดิมได้นะเว้ยมึงลงมาล่อเลยอ่ะมึงลงมาล่อให้เขาถอยเลยอ่ะแล้วให้เพื่อนดันกลางขึ้นไปอ่ะ
โดนกดโดนกด
โดนตายนะเพื่อนเราตายหนึ่งนะ
เนี่ยดันดันดัน
ได้นะได้นะดันนี้ลุกดันนี้
มาไหนมาเขามาดูผมมาดูผมดันไหนดัน
ล้ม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 ขวา
ล้มไม่เฉยเจ็บล้มไม่เฉย
นี่อะไรเนี่ย
ไฟกลางเขาไม่ไหว
ดีๆหมอเอ้ยไอ้นี่ตัวนี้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 อะไร อะไร โลกโลกโลกเจอกูโลกไอ้เหี้ย เจอกูไม่ไปตายเจอกูโลกเฉยไอ้เหี้ย เจอกูโลกเฉย
ล้มนะ
ล้ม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 ไปดิ
พี่ล้มนะพี่ล้ม
ยิงหายวะ
อุ้มเขาด้วยอุ้มเขาด้วย
ไม่ตายไอ้เหี้ยเต็มหัวเลย
เดี๋ยวเป็นผมกับถนนนะ
ล้มล้มล้ม
เดี๋ยวเสียบเดี๋ยวเสียบช่วยเดี๋ยวเสียบช่วย
อุ้ย
ช่วยหน่อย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 
ไม่เห็นเปิดนี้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 
วิ่งไปวิ่งไป
เขาล้มเขาล้มตรงนี้
ตาย
อุ้มเขาหน่อยอุ้มเขาหน่อยเพื่อน
ปืนได้ปืนได้ปืนนั้นได้ปืนนะได้ปืนนะดาวปืนนี่ดาวบ้านเขาดิ
อุ้มศพเขาด้วยอุ้มศพเขาด้วย
อุ้มศพเขาหน่อย
ตายแล้วตายแล้วตายเลยตายแล้วสุดตายอ่ะ ตายแล้วสุดตายอ่ะทำไง
ไอ้ปืนปะ
ปืนเนี่ยข้างหลังมึงมาดิเอ้ยมึงอุ้มคิงเขาไปไว้หน้าบ้าน
ในบ้านเขา
เขาคืออะไรพี่
ปืนมั้งน่าจะปืน
คือปืนใช่ไหม
ไม่เลือดมันลดน้อยลงปะปกติมันลดเยอะกว่านี้ปะ
ถอยมาบ้านนี้
บอกเพื่อนบอกเพื่อนเข้าวอด้วยใครตาย
ถอยถอยมาบ้านได้นะ
เลี้ยวฟังเลี้ยว
แบบเดิมได้นะถอยมาบ้าน
แบบ
ยิงกูโดนอีกช็อตนี้
เดี๋ยวลอกบ้านเดิมอ่ะ
เดี๋ยวเราต้องลง
ยิงซ้ำกู อุ้ยตาย
มาระยะหนึ่งนะพี่มาระยะหนึ่งเดี๋ยวจัด
เฮ้ยมันยิงยัดเลย
หลับเล่นเลยเดี๋ยวเสียบเองเดี๋ยวเสียบเองหลับ
อุ้ยเหี้ย ไม่มีลุกเลยเหรอไม่มีให้กูลุกเลยเหรอ
กองมันไปกองอยู่บนบ้านอยู่บ้าน
แล้วเพื่อนไปไหนหมดวะ แม่ง นี่มันยิงยัดเลยอะโอ้ ไม่เคยโดนแบบนี้ปกติเพื่อนเยอะไงที่เพื่อนแม่งถอย กันไปไหนวะ มันไหวอยู่แล้วอะเนี่ยดูก็รู้อะ ขวานควีนแรงจริงว่ะพี่
ไม่เป็นไรพี่ตารางไม่เป็นไร
ดึง damage เขาเรียกว่าดึงจังหวะ
ปากกาด้านนอกก่อนปากกาด้านนอก
พี่หมีจะใส่หน้ากากไหมล่ะ
ไอตัวเมื่อกี้เล็งผมนะตัวเมื่อกี้หัวดำๆ <laughs> ไอตัวหัวดำๆเล็งผมอยู่ เขาเล่นช้าแต้มไม่ถึง20,000หรอกถ้าเล่นช้า ไม่ได้ผมวิ่งไปใหม่ ชิวชิวชิว มาเขาเล่นช้าจังวะ ลองแผนมั้ง เขาเล่นช้าจัดอะ ไม่ใส่ครับนี่แหละไม่ให้มันรู้ไปเลยครับ เขาทำอะไรวะเขาบอก
เพื่อนเดินเพื่อนดวนอยู่ขวาเพื่อนเดินอยู่ขวาเพื่อนเดินอยู่ขวา
ไม่เข้าวะ
ได้นะได้นะ
มา
ไปดิไปดิพี่ถุงเลยขึ้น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 ไปพี่ถุงกลับดิเดี๋ยวไปกับเลี้ยวเอง
กำลังกลับกำลังกลับ
กดไว้
เขาทำเหี้ยอะไรวะ
พี่ถุงโดดลงไปให้พี่หลำมา
ไป เฮ้ยใครไม่เกี่ยวบอกไปดิไอ้ออกดิ
สัตว์
ไอ้เลี้ยวยิงไว้
ยิงอยู่ฝั่งซ้ายนะ
ล่างไปเล่นข้างล่างเลยเหลือพี่
อุ้ยตายไปเนี่ยนี่ไงกูว่าละไอ้เหี้ยเอ้ย ชุบกูด้วย ดีทีมกูชุบเร็ว อะไรอะจะไปเล่นอะไรกันวะ ทีมเราเนี่ย
เซต้าเซต้าหลัง
เล่นเหี้ยอะไรกันวะเขาทำอะไรกันวะ เหมือนมันแปลกๆอะมันอะไรไม่รู้อะ ไอสัตว์ มันไม่เรื่องอะไรไม่รู้อะคือมันไม่ควรเป็นแบบนี้คือมันรู้สึกว่ามันอะไรไม่รู้อะ timing อะไรไม่รู้ timing มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ตายป่วยเฮ้ยตายปะวะ
กินไม่ปูเอาดิ
โอ้ย
กลางลานกลางลานกลางลาน
มา
ตายแล้วพี่ตายแล้ว
แบบ อะไรไม่รู้อะไอ้เหี้ย ไม่ตายไอ้สัส ไม่ตายอะ นี่ไอ้เหี้ยไม่ออกไอ้สัส
ล้มนะล้ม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 ผมล้มนะ
ผมล้ม
ช่วยหน่อย
ครบหน่อยครบหน่อยครบหน่อย
ไอ้รีเพื่อนได้ดิผมนอนตายอย่างนานแต่ปืนอ่ะ
ไม่ตาย
เน้นปืนเน้นปืนเน้นปืน
ยิงปืนดิยิงปืนดิยิงปืนยิงปืนดิยิงปืนดิยิงปืนดิ
ไม่เอาอะไร
ไปไป
ลงมาซ้ำ
อะไรเมื่อดิ ยิงหน่อยยิงตัวซ้ำหน่อย
ชุบพี่ซัมเมอร์อยู่นะชุบพี่ซัมเมอร์อยู่นะ ชุบเพื่อนนะชุบเพื่อนนะ ชุบพี่สิบชุบพี่สิบโคบไปหน่อยชุบไปหน่อย
โอ้ยไอ้เหี้ย ไอ้กูมาไอ้หมอไอ้หมอที่ตีกู เนี่ย
ตายแล้วตายอีก
แปลกอะแปลกอะ
ตายตายตาย
เสียงเบาหนึ่งเลย หนึ่งเลยเสียงเบานะครับ
ตาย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 
เหมือนแยกกันเล่นยังไงไม่รู้เหมือนอะไรไม่รู้ โดนอีก โดนอีก เออดูแปลกๆได้เป็นเพราะว่าเอาคนอื่นเข้ามาเล่นด้วยแหละเอาแบบว่าเอาคนที่ไม่เคยเล่นอะอย่างเอาหนนไปปืนอะไรเงี้ยครับมันเลยแปลกๆครับ เข้าใจปะ ดูดิเขาเล่นอะไรเนี่ยเขาทำอะไรวะเนี่ยเนี่ยเห็นปะ ดูเขาเล่นดิเขา
รถ
แล้วเขาก็ไม่และอีกหนึ่งอย่างก็คือเขาก็เล่นแปลกด้วยมึงเข้าใจปะ
เข้าวอเข้าวอเข้าวอใครยังไม่ได้เข้าวอ
แล้วเขาก็เล่นแปลกๆด้วยเว้ยไม่ใช่เราด้วยเขาว่าเล่นอะไรไม่รู้มันเลยแบบ คือเขาไม่ค่อยแบบชนไฟตรงหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับ ได้ปะมันเลยแบบ
รถอยู่รถอยู่รถอยู่
อุ้ย ตายไป
ผมเด้อ
คิงเกิดแล้วคิงเกิดแล้วเข้าได้แล้ว
ไอ้สัตว์โอ้โหไอ้เหี้ยไอ้เคไอ้เสียบ
ล้มล้มนะล้มนะล้มนะ
ตายปะนะเออตายปะเฮ้ยไม่ตาย บูทแบบบูทเฮ้ยตายปะ ไม่ตายปะตัวเมื่อกี้เออตาย
ปืนล้มนะปืนล้มหนึ่งปืนล้มหนึ่งปืนล้มหนึ่งกันนะกันนะกันนะมองกันนะ
มันอะไรไม่รู้เนี่ย ไอหมอ
เอาเพื่อนออกมาเอาเพื่อนออกมาเอาเพื่อนออกมา
กูไม่ติดอีก
ไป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 
ปืนล้มสอง
ยิงดิยิงดิ
ปืนล้มสอง
หนีมึงตายไปไอสัตว์ไม่ตาย
ไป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 ทำไมทำไม
มันไม่ตาย มันไม่ตาย แน่อะไรแน่ อะไรหนุ่ม อยากจะวัดมากๆ โอ้ปืนยิงเป็นหนึ่งนะครับหลบๆหน่อย ไม่กล้าตีโดนเพื่อน ไม่ตายโอ้เต็มหัวไม่ตายคุย
ยัง
ไอ้เหี้ยไม่ตายอีก
เล่นรถอยู่พี่เล่นรถอยู่
โอ้คิงแม่งก็ไม่เกิดสักทีเหี้ยอะไรวะเนี่ย
เกิดแล้วนะ
เฮ้ย ติดลำปะเนี่ยติดลำปะเนี่ย
คิงตายแล้วคิงตายแล้ว
นี่มึงเฮียตายเอ้ยไอ้เฮียนี่มันไม่ตายวะ เป็นเรื่องนะไอสัตว์
ชุบเพื่อนอยู่นะ
ไอ้เฮียนี่ไม่ตายนะ เฮ้ย เดี๋ยวก่อนมองกูเอง
ไม่หยิบเพื่อนกลับมาด้วย
มาพี่
มาพี่เหรอ
หน้าประตู
อุ้ย
เลือดรถ
มันตีเพื่อนตาย มันตีเพื่อนตาย เฮียอะไรวะเนี่ยไอสัตว์กูเล่นกับอะไร
เอาไปให้
ไปเรื่อยเลย
ปล่อยศพไม่ได้พี่ล้มมันปล่อยไม่ได้
โอ้ย เหนื่อยวะเหนื่อยก็เล่นกับแบบอะไรนะแจ็คอะไรนั่นน่ะ
ยิงฟื้นยิงฟื้น
เหนื่อยนะมากูเองไอ้เหี้ยมากูแบบ เต็ม stream เลยนะกูเต็ม stream เลยนะ
ยัง
วิเมอร์
หลังเข้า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 ขวา
กลับไป
ปกติ
ล้ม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 ไม่เฉยล้มไม่เฉย
ไอ้เหี้ยแม่งไม่ตายไอ้สัตว์เว้ย ตีเพื่อนเยอะมาก
ล้มเหรอล้ม
โดนยิงได้ไงวะ
ตายไหมไอ้เหี้ย
ยิงไงกูยิงเท่าเดียวเดี๋ยว
เพื่อนหน่อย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 เคสเพื่อนหน่อยเคสเพื่อนก่อน ล้มอีกแล้วอ่ะเพื่อนนอนอยู่เพื่อนนอนอยู่หลายคน
คิงไม่ตายอ่ะ อะไรวะเนี่ย ทั้งเอาทั้งคู่ครับทั้งคู่เลยได้ที่หนึ่งแล้วก็เอาทั้งคู่
ตายออกมาหน่อย
ยิงตายแล้วยิงตายแล้ว
อะไรเนาะกูนี่ สุเดย์เอาไอ้ละมอง เชี่ยตายเฉยเลย
ยิงตายยิงตายออกมา
ค้ำหน่อยพี่ค้ำหน่อยค้ำหน่อยค้ำหน่อย
พี่หลบหน่อย
ออกจากแอเรีย
ผมโดนยิงนะผมโดนยิงนะ
ออกไปพี่ออกไปออกไป
ไอ้ตัดไอ้เหี้ยหัวดำนี่มึงเอ้ย
ออกไปออกไป
อย่าให้มันซ้ำกู เสียบมันซ้ำกูอย่ามันซ้ำกู เสียบ
ครบหน่อยครบหน่อยครบหน่อย
ไอ้เสียบอย่าให้มันซ้ำกู
ผมโดนซ้ำ
ผมล้มอยู่
เอามันดิไอ้ไม้เนี่ย กูเองหลบหลบหลบเฮีย ฟอบนะมึงตายซะ กดไว้เนี่ย
คิงเกิดแล้วบอกว่าคิงเกิดแล้วคิงเกิดแล้วคิงเกิดแล้ว
มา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 
จะมาหา
หลบเลย ไอ้วัดผมแม่
น่าจะน่า
ดื้อจริงๆคนนี้กูชอบจริงๆดื้อชิบหาย
ปืนเขาไอ้ปีไอ้ยิงมันใส่รองเท้านี่
มา กดโดนนนวะสวย
ไม่ต้องยิงนะไม่ต้องยิงแล้วไม่ต้องยิงก้าวหน้ามาก้าวหน้ามาตัวเนี้ย
ไม่ตายเฮียนึกว่าตายแล้วกดอุ้ม
เรายืนให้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 รอ
เลือดไม่ลดใช่ไหม
ยังไม่ลดยัง
อะไรวะเนี่ยโอ้โหเพื่อนฆ่ากูอีกแม่งไปเรื่อยเลยวันเนี้ยวันนี้มันเป็นเฮียอะไรวะ
ตายแล้วตายแล้วตายแล้วคิงตาย
เลือดลดเลือดลด
มันไม่ได้ยากเลยนะเว้ยแต่แบบเพื่อนเล่นอะไรไม่รู้ไอสัตว์
เฮ้ยอุ้มศพเขาด้วยดิอุ้มศพเขาเข้ามาด้วยดิ
ไม่ควรตายเลยเขาเล่นก็อย่างเงี้ยเขาเล่นอย่างเงี้ยเราไม่ควรตายเลยเลย
ยิงได้ยิงที่ตัวหลุดอ่ะยิงให้หมดเลย
ตายอีกอ่ะในชุบกูไหม
รับหน่อยรับหน้าเนินหน่อย
รู้มือ
ไม่ตายไม่ตาย
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ชุบแล้วพี่เมฆ
ไม่เขาเล่นไม่สุดด้วยเขาเล่นอะไรไม่รู้อ่ะแบบ นั่นแหละแล้วคนเราก็พอมันชิวพวกเราก็แบบเข้าไปเล่นไงเข้าใจไหม เข้าไปตีเข้าไปอะไรแบบแย่งกันฆ่าครับมันก็เป็นอย่างเงี้ย เลือดรถปะเนี่ย รถปะวะ รถอยู่ ไอ้เหี้ย
เลื่อนไม่ลดแล้ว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 
เลือดไม่ลดแล้วเลือดไม่ลดแล้ว
มาคุยกูเองไอ้เหี้ย เจ็ดแม่ดูเขาเล่นดิสัตว์
เขาบุกแล้ว
ระเบิดหน่อยไประเบิดหน่อยลุก กลางวงเลยกลาง
ยา
ของการอุ้มแล้วตี
เปิดแล้ว
สวยสวยสวยล้มแล้วมาเชมามาเชมา
เหนื่อยไม่เขาไม่ได้เก่งแต่กูเหนื่อยจังวะ
มาเชมา
ผมโดนซ้ำผมโดนซ้ำ
โอ้ยมองตีกูไอ้เหี้ย แม่ง
ผมล้มนะผมล้มนะ
ผมล้มเฉย
พี่คิวดิพี่คิวตายนะพี่คิวดิ
ตายต่อหน้าไอ้หัวดำอีกสัตว์ชุบเลย
พี่เมฆปล่อยไปพี่เมฆ
พี่คิวตาย
อุ้มแล้วอุ้มพี่คิวมาแล้ว ชุบอยู่ชุบอยู่
เว้ย อีเหี้ย แบบไม่มันเลยอ่ะมัน นี่อะไรอ่ะ เฮ้ยเอ้ามันไปไหนวะ เอ้าเฮ้ยเฮียอะไรเนี่ย วาร์ปเหรอ มาพี่ผมเองพี่ โอ้พี่ ไอ้เฮียแม่ง พี่สิบซ้ำแบบ
ผมล้มนะผมล้มนะ
ซ้ำแบบ ซ้ำตรงคอเขาอาจจะตายไหมเนี่ย
ออกมาจาก
ไอ้เหี้ย
เลือดลดเลือดลดเลือดลดออกไปไปไป
หน่อยพี่
พี่สิบ อุ้ยเฮ้ยนี่ไงกูว่าละแล้วไอ้เฮียนี่ก็วิ่งไปให้ ไอ้เธอหัวแข็งหน่อยดีน้องไอ้เฮียโดนมันเนี่ย ไอ้สัส เดี๋ยวกูรู้ก่อนเดี๋ยวโดนกู เฮีย กูว่าแล้วกูตายแน่เมื่อกี้คือกูรู้เลยเพราะว่ามุมมันแบบ ผมไม่ได้หัวแข็งด้วย โอ้เฮีย เฮียคุยแผนต่ออีกไอ้สัตว์เอ้ย
ครับโดนเพื่อนฆ่าไปสาม
รถอยู่
มันมองยาก
มาไอสัตว์ไม่ลดละเฮีย
เนี่ยอุ้ม
มาแล้ว
มาไป
มาขึ้นเขาแล้วขึ้นเขาแล้ว
โอ้โดนเฮียอะไร
แล้วระเบิดแล้วเล่นเลยเล่นเลย
เดี๋ยวมันระเบิดไอ้กูเนี่ยมันระเบิดอะไรเนี่ย ตายซะอีเหี้ย เหี้ยนี่ตาย ไม่เล่นกูเหี้ยระเบิดอ่ะ มาเลยมาเลยไอ้สัตว์ ไม่ตาย เฮ้ยกูตาย
เอง
อะไรมึงไอ้สัตว์ อยากวัดมาก
ตายตายตาย คิงตายคิงตายคิงตาย เฮ้ยคิงมันเล่นสนับนะเว้ยมันเปลี่ยนไปเล่นสนับนะ
โอ้ยเหี้ย
เฮียกูหาตั้งนานไอ้สัตว์
ๆไม่มาฟู
กลางลานอ่ะคิงกลางหน้ากากมึง
แม่เจไม่อยู่ เดี๋ยวพรุ่งนี้เจ๊กลับแล้วจะลืมบอกพรุ่งนี้เจ๊ไม่อยู่แล้วนะพรุ่งนี้ตอนบ่ายละขึ้นเครื่องแล้วก็ หลังจากนี้ก็ผมก็จะอยู่กับพวกเราแหละ ก็นั่นแหละ
มันเล่นปืนคนเดียว
ไม่ได้ดีใจ
ไม่คิงมีสองอาวุธเลย
ไม่ได้กดเอ็นครับเมื่อกี้
ไม่ไหวแล้วครับหมอ
ที่บอกว่าตายไม่ได้บอกกดเอ็น
งั้นผมว่าเราก็เล็งสนับกับปืน เพิ่มให้
มา
รถ
ไม่ได้วาร์ปแล้ว
รถ
อยู่
fake news fake news fake news
รถ
บุบ
ตายเอาหมองมาดิ
มึงยิงกูนี่ พวกเราเนี่ย
ไม่ลดแล้วไม่ลดแล้ว
อุ้ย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 
ชุบนะชุบนะครบ
โอ้
ล้มอ่ะ
ยินควีน เอ้าแทงกันเอง
ระเบิดให้แล้วระเบิดให้แล้ว
นี่ตายไหมนะโอ้โหกูตาย
คิงตาย
คิงตายคิงตาย
ล้มนะล้มนะ
กูตายด้วย ทุลักทุเลชิบหายกลับกรุงเทพครับเจ๊กลับกรุงเทพแล้วไปทำงานที่กรุงเทพ แบบเหมือนมาตีกันเล่นอ่ะเนี่ยไอ้เหี้ยนะ
ขอโทษครับขอโทษครับขอโทษครับ
คิงเขาตายอยู่นะ
ไม่ได้พลิกจังหวะใช้ skill เหี้ยอะไรเลย เออขอสักหัวสองหัวแล้วกันไปเว้ย
หลุดมาหลุดมาหลุดมา
ขอบคุณมากหนุน ขอบคุณครับ
ตายตายตาย
แม่งปืนแม่งยิงแต่ผมไอ้เหี้ย เหี้ยหมองเอาหมดแล้วมั้งเนี่ย ไปนึงนะเลือดลด เฮ้ยมันปั๊มยาไม่ได้ ตายปะเนี่ย นี่กูว่าละไอ้สัตว์เย็ดแม่แล้วเป็นเหี้ยในปั๊มก่อนแล้วปั๊มยาไม่ได้วะเซิร์ฟเนี่ย ฮะ เหี้ยอะไรวะเนี่ยเอ้ย เออเว้ย เดี๋ยวเท่าเหี้ยหม่องเลยกูตายไปแปดอ่ะกูตายไปแปด
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอโทษนะครับขอโทษนะครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
ใครที่ต้องคืนวอครับใครที่ต้องคืนวอ มาทางนี้เลยใครที่ต้องคืนวอ
คืนมาคืนมาวอคืนมาคืนมา
เหี้ย
สวัสดีครับ
โอ้ยยังตาย13
ขอบคุณครับ
โอเคครับ
พี่กู้สวัสดีค่ะ
คืนวออีกไหมครับ
เดี๋ยวไอ้หนนคืนวอมาเฮียคืนมา
ไม่หนูใช้วอตัวเอง
เออไอ้หม่องมั่วจะตีกูเนี่ยหลายเขาชิวอยู่
มีใครต้องคืนวออีกไหม ไม่มีนะโอเค